ไร่นา garden สวัสดีค่ะ ถึงฤดูที่ต้นตองเต้าหรือว่า ต้นกระรอกขน ติดลูกอีกแล้วนะคะ มันจะมีดอกมีลูกสวยงามอีกแล้วค่ะ พอถึงช่วงฤดูนี้ลูกจะสวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ มาถ่ายใกล้ๆให้ดูกันเลยค่ะวันนี้ ต้นตองเต้า หรือว่าต้นตองตึง ต้นกระรอกขน ต้นปอ ต้นขี้เถ้านะคะ หลายๆชื่อ แต่ละภาคจะเรียก ไม่เหมือนกัน แต่ว่า ลูก ตอนนี้ที่ภาคใต้นะคะ หลักๆเลยที่สุราษฎร์นี่เขาจะเรียกว่าต้นปอ หรือว่าต้นกระรอกขนนะคะ คนเฒ่าคนแก่จะเรียกต้นขี้เถ้าค่ะ นี่ค่ะ ลูกก็จะเป็นขนนะ เป็นขน คล้ายๆลูกลองกองมากค่ะ แต่มีขนนะคะ แล้วก็ทั้งต้นนะคะ ทั้งต้นเลยจะมีขนหมดนะคะ เราจะดูที่กิ่งนะคะ นี่ที่กิ่ง ที่ก้านใบ แล้วก็บริเวณใบนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ มีขนเหมือนกันนะคะ ใบใหญ่ๆนะคะ คล้ายๆใบ ต้นไม้ คล้ายๆต้นใบหลอนะคะ ของภาคใต้นะคะ แต่ว่าอันนี้เขาจะเรียกว่าใบหูช้างเหมือนกันนะคะ มันใหญ่ และบางคนก็นำไปรองอาหารได้นะคะ เพื่อความสวยงาม แล้วก็มันจะเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งเหมือนกันค่ะ เขาจะนิยมนำมาใช้ เป็น ยาแก้ไตพวกไตต่างๆนะคะ ไตพิการนะคะ เป็นหมอพื้นบ้านเขานำมาใช้กันนะคะ แล้วก็ต้องมีผู้ที่ชำนาญด้วยค่ะ ที่จะนำมาใช้เป็นยาได้นะคะ ส่วนมากลูกของมันเนี่ยนะคะ จะเป็นอาหารของสัตว์มากกว่าค่ะ พอมันสุกมานะคะ ลูกก็จะเป็นลูกสีดำๆนะคะ ข้างในนะคะ เป็นเม็ดดำๆค่ะ อันนี้ยังไม่สุกนะคะ ยังเป็นเขียวๆเหมือนผลกีวีอยู่เลยค่ะ แต่ถ้าสุกก็จะเป็นดำๆเป็นเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ เขาจะปลูกไว้ประดับบ้านเพื่อความสวยงามกันนะคะ เพราะมันเป็นพวงสวยงามค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นทางภาคเหนือเนี่ยก็จะถือว่าเป็นไม้มงคล ที่ไว้ในพิธีต่างๆนะคะ เช่นเขาปลูกบ้านเนี่ยเขาจะวางที่หลุมรองเสาเข็มอย่างเงี้ยรองหลุมของบ้านเขาบอกมันจะเป็นสิริมงคลดีนะคะ แล้วก็ ถ้างานเขาใช้ในพิธีงานบวชต่างๆด้วยค่ะ เขาบอกว่าเวลาบวชนาคก็จะใช้ใบของเนี้ยค่ะ ใบของ ต้นไม้ชนิดนี้นะคะ เอาไปรองค่ะ นี่คือดอกก็สวยงามมากเลยนะคะ ดูค่ะ เป็นไม้ที่ เปลือกนะคะ มีความเหนียวค่ะ เขาจะใช้เป็น ทำเป็นเชือกได้นะคะ เชือกมัดสิ่งของได้นะคะ ที่ต้นเนี่ยเขาจะลอกเปลือกเข้ามานะคะ เขาถึงเรียกว่าบางคนถึงเรียกว่าปอ เพราะว่า มันสามารถลอกเปลือกออกมา เพื่อใช้ทำเชือกได้ค่ะ สมัยโบราณนะคะ นี่ค่ะ มันรกไปหน่อยนะคะเลยไม่ได้เข้าไปค่ะ แล้วก็ปลูกง่ายนะคะ โตเร็วมากเลยค่ะ ปีเดียวเนี่ย ปีกว่าๆนะ เราจะเห็นว่ามีดอกมีลูกแล้วค่ะ นี่ถ้าใครจะนำไปปลูกประดับบ้านก็สวยงาม แล้วก็เป็นไม้ที่มีความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ